โอเค วันที่ 17 กันยาครับ 2564 โอเค ก็วันนี้จะ มาลงโปรแกรมจำลองการทำงาน มือถือบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ สำหรับ เราจะรัน แอปของกรมควบคุมมลพิษนะครับ ก็คือตัว AUTOTest4THAI นะครับ เพื่อจะดูรอบเครื่องยนต์ต่างๆเรามาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องไปโหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ ก็โหลดโปรแกรมชื่อ นะครับ ตัวนี้ ครับ คราวนี้เราก็กดดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยตัว URL เนี่ยเดี๋ยวจะ Copy ใส่ ในท้ายของ YouTube ให้นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ตัวนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเลย พื้นที่ในการลง6 จิกนะครับ แล้วก็บอกติดตั้ง มันจะทำการดาวน์โหลดวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันจะดาวน์โหลด2รอบนะครับ ก็เฝ้าดูนิดหนึ่ง โอเค ในการลงพยายามปิดตัวแอนตี้ไวรัสนะครับ มันจะตีกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันทำการดาวน์โหลด ส่วนใหญ่แล้วคนที่โหลดมา ถ้าไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็จะเป็นพวกเกมเมอร์นะครับ ก็คือเขาจะเอา โปรแกรมบนมือถือเนี่ยมารันอยู่บน คอมพิวเตอร์นะครับ ระบบปฏิบัติการเหมือนมือถือเลยนะครับ ก็เราก็ไปที่ Play Store ดังนั้นจริงๆแล้วเราต้องมี User ของ Google ก่อนนะครับ แล้วก็ลองดับเบิลคลิกดูที่ Play Store นะครับ Play Store ก็บอกว่าต้องทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็ต้องกดลงชื่อเข้าใช้ มันจะทำการตรวจสอบนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ หรือจะสร้างบัญชีใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ พอเรา ลงแล้วลงชื่อเข้าใช้แบบ Google มันจะเป็นการตรวจสอบตัวเองเรียกว่า F2M นะครับ ก็คือมีการยืนยันจากมือถือ
ฉันไม่ได้บอกความลับให้เธอรู้
เราต้องทำการยืนยันจากมือถือว่า
แสงเลเซอร์
ตัวโปรแกรมตัวเนี้ย เป็นเราจริงๆนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ยืนยัน เดี๋ยวต้องยืนยันก่อน
เธอไม่ยอมบอก จัดการให้สิ้นซากฉันจะใช้เลเซอร์ใหญ่เลอะเทอะ
โอเค เรียบร้อยครับ ก็ แสดงว่าอันนี้เป็นของผมละนะครับ ก็ เราไม่เอา เราเอาแค่ตรงนี้พอนะ โอเค มันก็มาที่ตัว Pay Google Play นะครับ เราก็ใส่เลย Auto Test for Thai นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากดูคือตัวนี้นะเป็นแอปตัวนี้นะครับ ก็กดติดตั้ง นะครับ มันก็จะไปทำการดาวน์โหลดมานะครับ ด้านบนซ้ายเห็นไหมฮะ มันจะวิ่งปุ๊บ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 เสร็จแล้วก็เปิด จังหวะตอนเปิดเนี่ยนะครับ มันจะให้เราอนุญาตแล้วก็อนุญาตไปนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลด ฐานข้อมูลนะครับ จากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ของกรมควบคุมมลพิษ นะ พวก ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลรถ ข้อมูลเครื่องยนต์ ความเร็วรอบ รูปต่างๆ มาใส่ไว้ใน ตัวมือถือจำลองนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพอมันเสร็จสมบูรณ์มันก็จะเป็นโปรแกรมเปิดขึ้นมาให้เราใช้งานได้นะครับ ก็ที่ทำตัวนี้เพราะว่าตลอ.บางท่านเนี่ยถามว่าบน Android รันไม่ได้นะครับ ก็หาทางหลีกเลี่ยงเอานะครับ แต่จริงๆรันได้นะครับ โอเคมาแล้วก็จะเป็น Toyota นะครับ สมมุติว่าเข้าไปอันแรกก็จะฟ้องขึ้นมานะครับ ถ้ากดไปที่รูปเครื่องยนต์มันก็จะฟ้อง นะครับ ว่าเป็นแบบไหนรหัสเครื่องอะไร 12R ปีไหนนะครับ ถ้าเราจะทำการเลือกก็จะเป็นโมเดลอื่น Isuzu นะครับ แล้วก็เลือกลงมาเป็นรุ่นนี้ นะครับ ก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตลอ.มีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ก็ลองดู สำหรับผู้ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ก็ถ้าอยาก เขียนโปรแกรมบนมือถือนะครับ เราไม่ต้องการใช้มือถือตัวเองเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสงสัย ก็ไลน์มาถามนะครับ หรือโทรมาถามก็ได้นะขอบคุณครับ